สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ThailandOutdoor Shop สาขาอารีนะครับ นอกจากสาขาเราจะมีอุปกรณ์แคมปิ้งและเดินป่าแล้วเนี่ย เรายังมีอะไรอีกพี่
อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับซ้อมวิ่งเทรลหรือแข่งขันวิ่งเทรลนะครับ นั่นก็คือไม้เท้าเดินป่า แล้วก็ไฟฉายคาดหัวครับ มีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับไม้เท้าที่เป็นอุปกรณ์วิ่งเทรลนะครับ จริงๆแล้วแบรนด์ Leki ทำไม้เท้ามาอย่างยาวนาน
โอเคสำหรับ Leki นะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมนีทำไม้เท้าอย่างเดียวมายาวนานแล้วครับสำหรับวันเนี้ยที่จะมาพูดถึงหมวดของวิ่งเทรลอ่ะมีรุ่นอะไรแนะนำบ้างครับพี่
ก็วิ่งเทรลนะครับสำหรับใช้ซ้อมหรือวิ่งแข่งขันเนี่ยผมมีอยู่ 5 รุ่นที่จะมาแนะนำนะครับ รุ่นที่ 1 เลยตอนนี้ที่ผมถืออยู่ นี่คือ Micro Trail Pro นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือ Micro Trail Pro นะครับที่ทำมาจากวัสดุมาคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มีสีสันที่สวยงามเลยนะครับ แข็งแรง แล้วก็มีด้ามจับเป็นไม้คอกนะครับ สำหรับไม้เท้าวิ่งเทรลเนี่ยก็คือมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ 105 เซนไปจนถึง 125 เซนนะครับ เลือกใช้สำหรับตามความสูงของผู้ใช้ได้เลย เป็นระบบถุงมือ ที่ใส่สบายนะครับ สำหรับแข่งขันหรือซ้อมได้หมดเลยตัวนี้สำหรับทางที่ ขึ้นหรือลงชันๆนะครับ เราสามารถเลื่อน ลงมาจับข้างล่างโดย ด้ามตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือทิปหรือปลายไม้เท้าของรุ่นวิ่งเทรลนะครับ น้ำหนักเบาแข็งแรงแล้วก็ทำมาจากวัสดุเหล็กคาร์บายครับ และ Micro Trail Red นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นไม้เท้าสำหรับวิ่งเทรลเหมือนกัน ซึ่งออกแบบมาให้น้ำหนักที่เบาลงมากนะครับ แล้วก็ทำมาจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน โฉบเฉี่ยวตั้งแต่ด้ามจับไปจนถึงสีสันของตัวนี้นะครับ และก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้แข่งขันต้องการน้ำหนักเบาจริงๆนะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้ครับ Micro Trail Red และรุ่น Micro Trail Pro นะครับ มีเวอร์ชันสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ นั่นก็คือเป็นสีสันสีชมพูนะครับ มีไซส์ให้เลือกใช้ตั้งแต่ 105 เซนจนถึง 115 เซนติเมตรนะครับ เลือกใช้ตามความสูงของตัวเองได้เลย
โอเคครับสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Ultra Trail FX1 ตัวนี้ความยาวมีตั้งแต่ 105 ถึง 125 เซนเหมือนกับตัวเก่าเลยครับ ตัว grip ออกแบบใหม่ให้มีความเบาขึ้นกว่าเดิม น้ำหนักประมาณ 170 กว่ากรัมต่อข้างแค่นั้นเองครับสำหรับถุงมือนะครับเป็นสีดำเลอะยากกว่าเดิมครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ Ultra Trail FX1 Super Light เป็นวัสดุคาร์บอนเหมือนกับทั้งทุกตัวที่กล่าวมาข้างต้น แต่ว่าตัวนี้จะใช้คาร์บอนแบบใหม่ล่าสุดของ Leki นะครับ เบาขึ้นแค่ข้างละ 130 กว่ากรัม แล้วก็ตัว grip จับตัว cork จะสั้นลงครับ เพื่อลดน้ำหนัก เหมาะสำหรับการแข่งที่ต้องการความเร็วเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
และอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Leki ก็คือ Evotrail FX1 TA นะครับ TA ก็คือตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ มีความแข็งแรงสูงมาก สำหรับใครที่มองหาไม้เท้ารุ่นเริ่มต้นอยู่นะครับ ราคาไม่สูงมาก และก็มีความแข็งแรงต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ และตัวนี้ก็มีความยาวให้เลือกตั้งแต่ 110 เซนไปจนถึง 120 เซนนะครับ ให้เลือกใช้ตามความสูง ใครที่ต้องการหาไม้เท้าอยู่ ลองดูรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ
ต่อไปก็มาถึงหมวดของไฟฉายนะครับ ไฟฉายวันนี้ที่จะมาแนะนำเป็นแบรนด์ของ Ledlenser เป็นแบรนด์จากเยอรมันเหมือนกันครับ
แล้วก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 5 รุ่นนะครับ ที่ให้เลือกใช้สำหรับคนที่ต้องการหาไฟฉายอยู่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีรุ่นไหนบ้าง
สำหรับตัวแรกนะครับเป็นรุ่น Neo 1R นะครับ เป็นไฟฉายที่เป็นแบต built-in สามารถ recharge ได้ครับ น้ำหนักเบามากแค่ 39 กรัม เหมาะมากสำหรับคนที่ วิ่งในระยะเริ่มต้นหรือว่าออกตัวตอนเช้ามืด สำหรับ runtime นะครับจะอยู่ที่ 15 ชั่วโมงที่ 20 ลูเมนส์แล้วก็ ที่ 3 ชั่วโมงที่ 150 ลูเมนส์ครับ
ที่อยู่ในมือของผมนะครับ นี่ก็คือรุ่น Ledlenser Headlamp Neo 3 นะครับ ก็คือสำหรับตัว Neo 3 นะครับ มี runtime อยู่ที่ 20 ชั่วโมงในความสว่างที่ 20 ลูเมนนะครับ หรือถ้าต้องการสว่างมากขึ้นก็เปิดได้ถึง 200 ลูเมน ใน runtime ที่ 3 ชั่วโมงนะครับ สำหรับพลังงานตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นระบบใส่ถ่าน ที่เป็น micro alkaline นะครับ ใช้ 3 ก้อนหรือ 3A นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดหมดระหว่างในการใช้ เราก็สามารถเปลี่ยนแล้วใช้งานต่อเนื่องได้เลย ส่วนกันน้ำของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ IP54 นะครับ กันละอองฝนได้วิ่งลุยได้เลยครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Ledlenser Neo 5R นะครับ มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 300 ลูเมน runtime อยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ หรือจะเปิดในระดับที่ 20 ลูเมน runtime อยู่ได้ถึง 35 ชั่วโมง ยาวนานมากครับตัวนี้ และตัวนี้นะครับเป็นพลังงานแบบ recharge นะครับ ก็คือเป็นสายชาร์จ magnetic ที่แถมมาให้นะครับ กันน้ำอยู่ที่ IP54 เหมือนกัน วิ่งลุยฝนได้เลยครับ สบายมาก
สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ Neo 9R ตัวนี้คือตัวที่แรงที่สุด สว่างที่สุด แบตยาวนานที่สุด ถ้าเทียบกับทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ ความสว่าง 20 ลูเมนเริ่มต้นจะอยู่ที่ 120 ชั่วโมงครับ แล้วก็ medium เนี่ยจะอยู่ 200 ลูเมนที่ 60 ชั่วโมง ส่วนสว่างสุด High เนี่ยจะอยู่ที่ 600 ลูเมนที่ 5 ชั่วโมงครับ ตัวนี้ IPX 54 วิ่งลุยฝนได้ครับ น้ำหนักประมาณ 200 กรัม มีสายย้ายตำแหน่งมาที่หน้าอกได้นะครับ ตัว Neo 9R นะครับ แบตเตอรี่เป็น Magnetic Charge เหมือนกับทุกรุ่นที่ผ่านมา ระบบชาร์จง่ายมากครับ เสียบแปะแล้วก็ชาร์จเลย สำหรับเพื่อนๆที่ลงงานแข่งที่ ใช้เวลายาวนานนะครับ มีแบตสำรองสามารถซื้อเพิ่มได้ อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด ใน race ครับผม โอเคครับสำหรับไฟฉายวิ่ง ที่มีเลนส์เหมือน Neo Series รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ H8R มาแทน Neo 9 แล้วก็ MH10 สเปคเนี่ยเท่ากันเลยครับ ความสว่าง 10 ลูเมนจะอยู่ที่ 120 ชั่วโมง ตัว ระดับกลาง 250 ลูเมนจะอยู่ที่ 15 ชั่วโมงครับ แล้วก็สว่างสุด 600 ลูเมนที่ 10 ชั่วโมง
แล้วก็ตัวนี้เป็นถ่านแบบ ก้อนนะครับ ก็คือ 18650 สามารถซื้อไปสำรองได้ครับสำหรับใครที่วิ่งระยะไกลซ้อมระยะไกลในเวลากลางคืนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบตหมดกลางทางนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาไม้เท้าและไฟฉายวิ่งเทรลนะครับ ลองแวะเข้ามาได้ครับที่สาขาอารีใกล้ BTS อารีครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ซ้อมหรือวิ่งแข่งขันนะครับ มีทั้งไม้เท้าและ Ledlenser ลองเข้ามาเลือกดูได้นะครับ